เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมสิบสองชามนี่กับพี่เฟรมกับไอ้ชามนะครับผมนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งแน่นอนครับผมวันนี้นะครับเราจะเป็นคนเร็วสองพันสิบแปดกันนะครับผมบางคนอาจจะงงว่าคนเร็วสองพันสิบแปดคืออะไรแต่ปีนี้สองพันสิบเก้า
สวัสดีครับ
สองพันสิบเก้าแล้วนะครับ
แล้วนะฮะใช่ครับผม ครับคนเร็วสองพันสิบเก้าวันปีนี้ของเรานะผมวันนี้จะเล่น lucky block วิ่งแข่งกันนะครับเป็นไง
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเป็น lucky block วิ่งแข่งนะผมจะมี lucky block อยู่นะครับซึ่ง
เราจะเล่นแบบไม่ธรรมดาวันนี้
วันนี้นะครับผมเราจะมาแกล้งไอ้เหี้ยปื้มกันนะฮะ
ไอ้ปื้มนะฮะหรืออีกปื้มอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ
ขยะ
<laughs> ไอ้ยา
โอเคครับผมซึ่งแน่นอนวันนี้นะครับเรามาแก้เพิ่มกันนะถ้าถามว่าแก้ไงนะครับผมคือ lucky block ของแต่ละคนนะครับคือจะมีอยู่ทั้งหมดสี่อันนะครับผมคือผมพี่เฟรมพี่โบ๊ทแล้วก็ไอ้ไทม์เนี่ยครับผมนะจะเป็น
ใช่
ซึ่งเป็น ร้อย
lucky block
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะฮะ
บวก บวกร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับบวกโชคดีร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับผมแต่ของไอ้เปิ้มนะครับจะเป็น
ใช่
lucky block ลบร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้ตายอะบอกเลย
มึง
แบบ
มึงก็เกินไป
ใครอยู่ข้างใครอยู่ข้างๆอ่ะใครอยู่ข้างๆที่ตุ้มตามตุ้มตามบอกเลย
เอาสักเอาสักประมาณลบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีอันนี้ลบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไอ้
ไม่มี
ร้อย
ครับผม
ไม่เอาโอ้ยไม่
เปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับว่า
ต้องหรอก
ไอ้ตาย
ปื้ม
เออ
มึงไอ้เพิ่มกูน่าสงสารมาก
ก็จะโดนแกล้งนะฮะเราก็จะเราก็จะดูว่าปื้มจะมีความรู้สึกยังไงนะอย่างที่เขาโดนโดนกลั่นแกล้งสักขนาด
เออ ไอ้ปื้มก็แบบว่าแบบโอ้ยกูเริ่มเปิดอีกแล้วเนี่ยไอ้บอนโอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะผมนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะผมให้ถึง
ใช
ฮะ
หนึ่งพัน่ห้าร้อยไลค์เลยนะครับกระทืบไลค์
โอ้โหเยอะ
โอ้โห
เข้าไปเลยนะครับผม
ว่าตายแล้วกูไม่ถึงแน่ๆเลย
เยอะไปแล้วกู
ผมรู้พวกคุณทำได้อะผมเชื่อใจตัวพวกคุณพวกคุณต้องเชื่อใจตัวผมด้วยเว้ย
เสียใจ
เฮ้ย ขนาดได้เหรอวะ
Yeah we we trust you and you will trust me okay Woo
โอเค
โอเคฮะ
จัดไปนะผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกันกับห้องบนก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เดี๋ยวเราเอาไปเจอในเกมเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันในเกมเลยนะครับว่าเราจะทัดเล่นกันยังไงนะครับผมโอเคครับเจอในเกมแล้วจ้าสุดนี้เจอกันบ้าตัด
ใช่แล้ว เจอกัน
บ๊ายบาย
เอานี่ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมสิบสองชามนะครับผมวันนี้กับพี่เฟรมกับไอ้ชามกับพี่โบ๊ทแล้วก็ไอ้ปื้มนะครับผม
เย
เย้
เฮ้ยแป๊บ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 นึงแป๊บนึงสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนเออทำไม
้ โอ้โห สุดยอด
มีคนนึงนะครับที่เขาหายไปแล้วเขาเพิ่งกลับมาคุณหายไปไหนมาครับเนี่ยเออคุณโบ๊ทครับ
ครับ ครับครับพี่พี่ไหมเอ่อพอดีนะครับผมสองสามเดือนนี้การ์ดจอผมพังครับผมแล้วมอนก็เปย์การ์ดจอใหม่ให้ผมครับผมเสร็จแล้วผมย้ายเข้าคอนโดครับผมโดนไล่ออกจากคอนโดครับผมโดยที่
เออ
ไม่ออกจากคอนโดด้วย
แบบรุ่นพี่เอาหมามา รุ่นพี่เอาหมามาคือกฎเขาห้ามเอาหมาเข้าเสร็จแล้วถ้าผิดกฎต้องย้ายบ้านครับผมก็เสียเวลาเดือนหนึ่งสองเดือนเพื่อหาบ้านใหม่ครับผมเสร็จแล้วย้ายบ้านปั๊บรอเนี่ยติดอีกเจ็ดวันแปดวันครับผมติดเสร็จปั๊บ
โอ้ตายแล้ว
ใช่ไหม สายจอเสียครับเรียบร้อยกูไม่ได้
เออ
cast เกมเลย
โอ้
นั่นแหละครับผม
โอ้
โคตรเหี้ยเลยชีวิต
อนาจใจเหลือเกิน
จริงก่อนหน้านั้นก่อนที่การ์ด
แม่งเลย
โอ้พี่ซึ้งมาก
จอจะเสียคือก่อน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 ที่การ์ดจอเสียคือคอมพี่พังเว้ยคือคอมพี่แม่งช็อตทั้งเครื่องเลยคือแบบไฟมันรั่วเออแม่งก็แบบพังทั้งบอร์ดอ่ะ
อ๋อ
นี่ครับเป็นไงครับ
เออ
ทำไมวะทำไม
ชีวิตชีวิตนักชีวิตนัก cast เกมแปดแสน
โอ้
sub โอ้โห
แล้วแล้วตังกูก็หมดแล้วโดยการที่แบบ
ช่าง ช่างเศร้า
เอาไปซ่อมนู่นซ่อมนี่นู่นนี่นั่นจ่ายค่าบ้านค่าวงค่าบ้านค่าคอนโดเกลี้ยงไม่เหลือตังค์สักบาทละ
น่าเศร้ามาก
โอ้ไม่น่าเลย
นี่นะครับผม นะครับนะเป็นไงโอเคครับผมนี่นะครับชีวิตนัก
โคตรเศร้า
cast เกมไป
วันนี้เรามาเล่นอะไรฮะนะ
โอเคครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft ใน
ครับ
Minecraft วิ่งแข่งนั้นนะครับผมนะ
ใช
ลัคกี้บ็อก
ผม
่
ด้วยนะฮะ
ครับผมซึ่งแน่นอนเราจะนับแต้มจากคนที่ได้คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับผมจะได้รับแต้มมาหนึ่งแต้มนะครับแล้วเวลาสู้กันนะครับใครสู้ชนะคนนั้นก็ได้หนึ่งแต้มนะครับผมก็คือมีโอกาสที่ผู้ชนะได้สองคนนะครับ
ว้าว โอ้โห
เฮ้ยคือคือคือ
เย้ยของจริงว่ะ
คือคือมึงสู้กันปั๊บมึงเอาไปเลยแต้มกูให้เลยกูไม่สู้
ทำไมอะพี่
เฮ้ยพี่บอสคือพวกเราอะพวกเราเจ๋งแล้วพี่ใช่ไหมใช่ไหมปื้มใช่ไหมปื้ม
แน่นอน
ปื้มน่าจะได้ที่หนึ่งอ่ะผมว่าปื้มน่าจะ
ใช่ครับใช่ครับครับครับ
ปื้ม
ได้ที่หนึ่งอ่ะจริงเชียร์เลยคนเนี้ยเด็กปั้น
คุณปื้มครับคุณคิดคุณคิดว่าคุณคิดว่าอ่าโชคคุณจะดีแค่ไหนคุณปื้ม
บ้าพี่เฟรมผมอะวิ่งไวนะเว้ย
ก็ผม ผมไม่อยากพูดถึงครับเอาเป็นว่าก็ใครใครใครได้ที่หนึ่งก็รู้ๆกันอยู่ผมไม่อยาก
กูเชียร์เด็กปั้นกูเลยอ่ะไอ้ปื้มอ่ะเด็กปั้นกูเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ด้วยโอ้โห
พี่เฟรมเด็กปั้นพี่
โอเคครับ
ครับผม
เหรอเดี๋ยวผมจะตบให้
คนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ร่วงเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเปิดเลยครับผมโอ้ยเปิด
ครับ
แล้วเอา
โอ้ยโชคดีหมดเลยอะอันแรก
โอ้โห
เอา
ชุดทั้งชุด
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ข้างบนนั่นมัน
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไร เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
โอ้โหยังดูโอ้โหยิงกูด้วย
โอ้ยโอ้ยโดนยิงตายจากอนาถเลย
เออเดี๋ยวมัน มันยิงคนอื่นอ่ะมันยิงมันยิงคนอื่นมันยิงคนอื่นอ่ะปื้มอย่าทำอย่างนี้ดิมันยิงคนอื่นปื้ม
ปื้มมันเละโอ้โหปื้มเละวะไม่ได้
เออ
เออ
ไอ้
คาถาด้วย
ปื้มมัน
เอ้ยปื้มแม่งเลวอ่ะ
เร็ว
ปื้มมัน
ไอ้
โอ้ปื้ม
ยิงคนอื่น
เร็ว
ไอ้ชั่ว
เร็วครับ
ปื้มโอ้ยปื้มปื้ม
เอาโอ้ย
โอ้โห
โอ้แหลกแหลก
เอ้า
ปื้มมึงอะไรเนี่ยปื้ม
เอ้า
คุณตาย
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มระเบิดใส่คนอื่นด้วยอ่ะไอ้
กูตาย
โอ้โห
ปื้ม
โอ้โห
โคตรเลว
โอ้โหใส่แย่ยัง
ปื้มเอ้ย
ปื้มพี่ไปไงเนี่ย
ไงครับ
ปื้ม
ปื้ม
ทำไมทำกันแบบนี
ปื้ม
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเด็กปั้นผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
บ้า
พี่ไปพี่ไปพี่ไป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 
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่
ฆ่าเขาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้มเปิ้มไอ้ประโซนพี่ไม่ใช่เหรอ
ี
ไม่ไม่
โอ้เฮ้ยพี่ผมได้ได้ของผมได้ได้ของดีๆว่ะไอ้ปื้มเปิด
ผมเด็กปั้นไงแล้ว
โอ้ยไอ้มอนกู
ได้อะไรบ้างวะ
คือคือต้องคือต้องขุดคงขุดของได้ปะ
แตก
ขุดขุดพี่ขุดขุดขุดทุกอันขุดทุกอัน
กูว่ากูเจอแต่ ไม่ไม่ไม่ กูเจอแต่ลาวาเจอแต่ไอโอ้
โอ้
ใช่เหรอ
โห
ไอ้เหี้ย
ต้องขุดเหรอ
โอ้โห
ใช่พี่เหมือนโดนกลั่นแกล้งอะพี่
ลาวาแค่
ใครวะปื้มใคร
เฮ้ยเป็นไรวะเปิ้ม
เออเปิด
เป็นแล้วปื้ม
แม่งโคตร
เออ
เกิดอะไรขึ้นเกิด
ชั่วเลย
น่าสงสาร
อะไรขึ้นแล้วปื้ม
ขุดทำอะไรวะ
สงสารละ
ม่อนขุดทำไมวะ
ไม่รู้อะ โดนแต่ของแย่ๆแล้วเนี่ย
ฮะ
ขุดทำไมวะขุดทำไมอ่ะ
อะไรวะ ขุดก็นี่ไงก็ขุดขุดเอาของไงต้องขุด
เฮ้ยได้ของไว้ได้ของไว้
โอ
ต้องขุดทุกอันพี่ต้องขุดทุก
้
โอ้
อันมันมันเป็นได้อยู่แล้ว
ยหนัว
ขุดได้ก็เฮียแล้วแกหมดอะไรมึงบอกขุดได้มึงบ้าไหมม่อน
อะไรของมึงวะไอ้ปื้ม
อ้าว
อะ
ก็ผม game mode พี่แล้วอ่ะ
ชิบหายละ
game mode พี่ละอ่ะ
เออมันขุด
<laughs>
ตัดเอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ
เกมหมดให้กูเลย้ดิ
กูขุดไม่ได้
เอ้ากูขุดไม่ได้
ไม่เอ้าทำไมขุดไม่ได้กันอ่ะ
กู ไอ้เหี้ยเสียเวลาที่ผายเลยสัตว์
โอ้โห
ไปละ
ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
Shooting Star
ก็ขุดได้หมดไม่ใช่หรอ
เพิ่งขุดได้เนี่ย
เออโอ้โหคุณโกงอ่ะครับคุณม่อนคุณนำแล้ว
อ้าวเพิ่งขุดได้
ไม่ไม่บาง
คุณก็โกงพวกผมอ่ะ
บางทีมันมีบางอันมันปรับ game mode ครับ
โอ้โหคนแย่เลยคนแย่เลย
อ๋อ
เนี่ยขุดไม่ได้อีกแล้วครับ
เห็นว่ามาบอกแล้วมันมันมีบางอันปรับ game mode เชื่อผมยัง
เอ้า
มันจะมี lucky block ปรับ game mode อยู่บางทีมันปรับ game mode พวกคุณเออ
เก็บหมดก็มี
ใช่เหรอ
โอ้ยม่อนพาผมแพ้ครับ
กู
ดู
เฮ้ย
แพ้ผม
ดิครับ
ม่อนเร็วมากเลยทุกคน
แพ้เลย พี่บอก
พาผมพาผมเสียเวลาครับ
พี่ครับมึง game mode ศูนย์เองไม่ได้หรอครับพี่ครับ
เฮ้ยมึงเกมโหมดดิครับมึงพาเสียเวลาเนี่ยครับ
พี่ โอ้กู game mode นี่มึงสิบรอบแล้วพี่เฮ้ยมึงก็กลับไปเหมือนเดิมอีดอก
เออ
เสียเวลาที่หายเลย
โอ้โหคุณเปิ้มครับ
หืม
คุณเปิ้มครับตอนนี้คุณไปคุณไปถึงไหนแล้วคุณเปิ้ม
กูว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงแล้วล่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรแอฟแฝงของมึงอะไรของมึงเปิ้ม
แต่ละอย่าง
ทำไมทำไมลัคกี้บอกกู
เป็นที่อะไร
ทำไมวะมันมีอะไร
โอ้ยเฮีย
เพิ่ม
มันมีอะไร
ปื้มกูก็โชคร้ายเนี่ยโอ้โห
เออใครใคร
พี่
อย่าว่าแต่มึงเลย
พี่ก็เพิ่งโดนพี่ก็เพิ่งโดนไป
เนี่ย
เออเนี่ยพี่
กูโดนทับเนี่ยไอ้ปื้ม
โอ้โหยาอะไรนักหนาเจอยาพิษ
เนี่ยพี่เฟรม พี่เฟรมแม่งชอบบ้อยใส่คนอื่นนะไอ้ปื้มอะเนอะ
โอ้
เออ
พวก
เราสอง
ไอ้
เรา
เรื่องแล้วพี่
คุณไม่ใช่เด็กปั้นผมปะเนี่ยจริงๆโอ้
เออ
เอ้า
ผม
ปื้มครับ
ไม่ใช่เด็กปั้น
อุตส่าห์เชียร์คุณ
โอ้โดนอีกแยะอะไรวะ
แล้วเอา หายแล้ว
ว่าแล้วโอ้ยชิบหายเอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหสัตว์ต้องขุดออกก่อนโอ้โหเฮียเขาโชคร้ายเลยสัตว์โดนอะไรวะเนี่ย อ้า
ดูคนอื่นเขาเดี๋ยวโอ้โห
อ้า อ้าอ้า
เขาวงกตเขาวงกต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าโอ้ โอ้ไอ้เฮียเฮียอะไรเนี่ยกูโดนเฮียอะไรเนี่ยโอ
เหี้ยอะไรเนี่ย้
โอ้ได้แต่อะไรไม่รู้เนี่ย
ครับว้าโอ้เย็ดแม่ไอ้
มึงดูพี่โบ๊ทดิปื้มเดี๋ยวดูเดี๋ยวโอ้โหดูเป็นตัวอย่างโอ้อะไรเนี่ยตัวอะไรเบลเลอร์เลยวะเนี่ย
อ้าวแตก โอ้โห ไอ้บ้าน
โอ้ยโอ้ยเฮีย
พี่โบ๊ทแตก
เฮ้ยโอ้โห
มึงทำมึงทำอะไรพี่โบ๊ทเนี่ยไอ้เปิ้ม
เหี้ยโคตรเร็วเลย
ฮะ
เออไอ้ปื้มมึงเร็วมากทั่ว
มึงทำอะไรพี่โบ๊ทเนี่ยไอ้เปิ้ม
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ครับผมเหลือผมเหลืออีกอันหนึ่งผมชนะแล้วผมไม่เข้าอะครับ
เอ้า
โอ้โห
ไอ้มอนมอนมาหาพี่มอนมันลงขุดขุดของกูดูมอน
อะไรวะ
มันยาวลักกี้แม่งมึงรู้จักใครได้ขุดอันหนึ่งผมเป็นสิบอะ
โอ้โห
ฮะ
โคตรดุเลย
คืออะไรอ่ะ โอ้โห
ไม่เชื่อ
คุณเปิ้มครับ
โอ้โหอะไรก็
ผมได้อะไรมาตั้ง
ครับ
ไม่รู้
หนาเนี่ย
คุณเปิ้มคุณเปิ้มอยู่ไหนแล้วคุณเปิ้ม
เนี่ย
ผมกำลังไปครับผม
ทำไมคุณเปิ้มช้าจังวะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ผมเปิดได้แต่อันแย่ๆแล้วครับจังหวะนี้
โอ
เฮ้ย
ใคร
้อะไร
คุณคุณคิดไปเอง
ทำไมมันเปิดอันแย่วะ
วะเนี่ย
เปล่าคุณคิดไปเองเปล่า
เปิดไปเจอแต่ monster อะใครกลั่นแกล้งวะไอ้
พี่ก็โดน
เออ แต่ monster
เออพี่ก็โดน
โดนกันทุกคนโดนกันทุก
พี่โดนใช่ไหมพี่
เออกูก็โดน
คนจริงๆแต่มึงมึง
โดนโดนโดน
กูโดน Enderman บุกอ่ะ
อย่ายืนอยู่เฉยๆดิ ไอ้คุณ
กูโดน
พี่โดนเพราะ
โดนระเบิด
Enderman บุก
อ่านแล้วดิพี่โอ้โหชิบหาย
แล้วเนี่ยโอ้โห
อ้าวโอ้ระเบิดโอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิดโอ้
โอ้ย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 ใจเย็นพี่พี่
ไม่ใช่ระเบิด
โอ้
โอ้โห
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่น
มันมันโดนทุกคนเนาะพี่เนาะพี่โบ๊ทเนาะ
เออโดนทุก
ใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยเว้ยคนโดน
คน
ไอ้เปิ้ม
วิ่งไปปิ้ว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 มึงขู่ชิบหาย
อะไรคนมันโดนทุกคนเนาะพี่โบ๊ทเนาะเนี่ยมันชอบใส่ร้ายพวกเราอ่ะเนาะ
เออ
อย่างซวยเลยว่ะ
พี่โบ๊ท
เออ
อย่าคิดมากอย่าคิดมากมันไม่ใช่วันของเราเออ
โอ้โห
เออมันมันอาจจะเป็นวันของมึงวันอื่นก็ได้แต่มัน
โอ้
not today เข้าใจว่าเปิ้ม no not today เออ
ตัว อะไรวะน้า
เหมือนเราโดนแกล้งว่ะพี่
ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีใครแกล้งมึงเว้ยไม่มีใครแกล้ง
เฮ้ยคิด
พี่
มาก
มึงคิดไปเอง
ดูไอ้พวกที่โดนพี่ดูแม่งวิ่งไปปิ้ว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 พี่ดูเราสองคนดิพี่ ไอ้ชิ
อะไรวะ
อะไรกูก็กูก็เกือบเท่ามึงเนี่ย
บหายนึกว่าเดอะแฟต
เออเนี่ยเออพวก
ปื้ม
มันหนัก
พวกกูก็
มึงมึง
ว่า
พวกกูก็ตายกัน
ต้องรีบตีไม่ต้อง
โอ้
หมดเลย
รีบตีต้องยืนไกลด้วย
โอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้น้ำ
เรียบร้อยตายเปล่า
โหยมี dungeon ด้วยแม่งอะไรวะเนี่ย
อ้าว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ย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 ตกตก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย เร็ม
โอ้โหระเบิดระเบิด
โอ้ โอ้ตกไฟตกไฟตกไฟโอ้ยโอ้ยปื้มครับ
ฮะ
เนี่ยพวกคุณน่ะชอบคิดกันไปเองอะพี่วอนเนาะ
เออเออเออ
แม่งเอ้ยเบื่อจริงเลยว่ะพวก
โอ้โหหมา
พวกคิดไปเอง
โอ้โหหมาโอ้โหหมาเต็มเลยโอ้โห
อย่าให้กูรู้นะ
แม่งจะกัดกูวะเนี่ย
อะไรอะไรปื้ม
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ใครแกล้งกูอะ
อยากรู้ว่า ไม่มีใครแกล้งใครจะใครจะ
โอ้โหอะไรวะเนี่
กูได้ทองอะไรมา
ใครใครจะ
ย
ใครจะแกล้งน้องปื้มสุด
โอ้โอ้
โอ้ไข่
ที่รักของพวกเราได้
กูจะตามไปเผาบ้าน
ใช่
โอ้โห
มัน
<laughs> ใครจะแกล้งมึงปื้มมีใครจะแกล้งมึงบ้างไม่มีปื้ม
ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
อะไรวะ
ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
มามาพี่พี่เดี๋ยวนะ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นปื้ม
รู้สึกว่า คนอื่น lucky block มันสีทองไม่ใช่เหรอ
อะไร
ไม่ไอ้สีเหลืองสีเหลืองมันมันของใครไม่รู้นะอันนั้นอ่ะ
มันก็ธรรมดาหมด อะไรของ อันนั้นอันนั้นไม่มีของใครเลยอันนั้นไม่มีของใครเลย้
โอ แม่มื ยโดนอย่างเดียว
โอ้ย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 โอ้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 
ไอ้ปื้มน่าสงสาร
เฮ้ย
เออ
ขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ฟัก
พี่ผมเปิดได้ของดีๆว่ะพี่ผมรู้สึกดีมากเลย
โอ้ยโอ้ยเฮียมึงตีกูทำอ้าว
โอ้โหมึงมึงเจอแต่ของดีๆใช่ไหมนี่กูเจออะไรเนี่ย
อ้าวกูเจอแต่ของดีๆอ่ะเปิดไอ้ดำทำไมวะเฮ้ย
เออกูเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่าไม่
ของ
นั่น
โอ้โหเลวร้ายมาก
คือ
ว่าแล้ว
โชค
เนี่ยดูดิ
โชคของโชคคือโชคเรามันต่างกันเหรอปึ๊บ
โอ้เดเวล
เออ
เนี่ยดูดิดูกูดิดูกูได้ดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
ไม่ไหวแล้วนะ
ปึ๊บคือโชคของสองเรามันต่างกันนะนะคือมันคือมันทำไงมันก็นะ
โอ้โหเกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ตายแล้ว
เออ เฮ้ยเราปรับผีฟูให้อีกรอบหนึ่งครับผมอ่ะ easy ครับโอ้โหโชคของสองเรามันต่างกันเหรอปึ๊บคือกูพยายามที่จะโชคโชคร้ายแล้วแต่มันไม่ได้ว่ะปึ๊บ
กูพยายาม
ความพยายาม
เออกูพยายามมานานมันถึงเวลาได้สิ่งที่กูต้องการ
<laughs> กูพยายามมานาน
โชคชะตา
โชคชะตา
เอ้ยกูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มามันเป็นเพราะกูคนเดียว
ไม่เจอ มึงบอกกูคนเดียว
เพราะเพราะพวกมึงแกล้ง
ไม่ต้องโทษใคร
ชิบหาย
กูไม่โทษใครโทษก็แต่โทษตัวเอง
โทษอะไรโทษโทษอะไรโทษตัวเองเอ้า
เออกูจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่เพลง
มายุที่เพลงเออ
เออ
ว้าวมันจะฟังหรือไม่ฟังสำหรับกูไม่สำคัญ
อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย
เออ
ดีไม่ดีอยู่ที่ลักกี้ไอ้สัตว์
เออมันไม่ได้อยู่ที่ใครปื้มมันอยู่ที่โชคชะตา
เออ
<laughs> กูว่ามันไม่เกี่ยว
โอ้ยโอ้ย
เออผมชนะแล้วครับ
เฮ้ยมึงเร็วจังวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับผม
โอ้คุณม่อนแม่งโกงว่ะเฮ้ยทุกคนก็ม่อนแม่งโกงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยผมผมผมไม่ได้โกงผมไม่ได้โกงผมเก่งนะเดี๋ยวผม
ทำไมอะมันไปเร็วจังวะ
อยากว้าไปดูปื้มอ่ะปื้ม
ว่าไงเพื่อน
อยู่ไหนวะปื้มไปเพื่อนกูรู้โชค
โอ้ย
เฮ้ย
ชะตากูไม่
ตกลาวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยที
โอ้ยกูตกลาวาโอ้ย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 เกือบเกือบเกือบเอ้
โชคชะตาไม่เคยแกล้งปื้มกูเชื่อมึงเชื่อใจในตัวมึงปื้ม
ยเกือบ
นั่นนั่น
อ้าวใจระเบิด
โอ้ยนอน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 นอมาแล้วบักนี้มาแล้วจังหวะนี้ มึงก็มาดิครับฮัลโหลอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกไปสัตว์อ่อนแอก็ลง
เออไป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 ต่อมึงไปต่อโชคชะตากู
น้อย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ว่ามันไม่เกี่ยว
เอ้ยเย่เฮ้ยอันนี้ได้อยู่
โอ้เย่โอ้เย่ โอ้ยโอ้โอ้เย่
อุ้ย ไป
เฮ้ยเย่
โอ้ยอะไรเนี่ยแต่อะไรแต่ละอย่าง
ไปต่อมึงไปต่อมึงไป
ไม่อะไรอ่ะโอ้โห
เนี่ย
สัตว์ บิ๊กจิม
โอ้โห
ไอ้หำ
เอ๊บอื้อหือ
มันแบกได้ปะวะ
ไม่ได้
ชีวิตแหลกๆว่ะ
อู้ดูพี่โบ๊ทดิชุดเกราะเต็มตัวเลยเหี้ย
ไม่ใช่ปะ
โอ้โห
โคตรฟูไอเทม
พี่โบ๊ทเป็นคอมเซนอะไรสัตว์
อุ้ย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 
เพิ่มกูว่าโชคชะตาไม่เกี่ยวนะเว้ยเพิ่ม
โอ้โห ระเบิด
โชคชะตาไม่เข้ามึงเลยเปิ้มไว้
เพิ่มวิ่งวิ่งไปแล้วเพิ่มวิ่งไปวิ่งไปเพิ่มวิ่งไปอย่าโกงเพิ่ม
วิ่งแบบพี่ตูน
เปิ้มสู้เปิ้มเปิ้มสู้เป็นกำลังใจให้อยู่
วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งวิ่งวิ่ง
ทุกคนต่างก็เป็นกำลังใจให้มึงปึ๊บ
อุ้ยเรากำลังวิ่งไป
โอ้โอ้ค้างค้าง
ไปแล้ว
มึงคิดดูนะปื้มถึงแม้ว่ามันจะไม่มีวันข้างหน้าปื้มแต่มันก็จะมีวันมันก็จะมีวันพรุ่งนี้อยู่ปื้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ใช่ผมเพื่อนเอ้ยเอ้ย
ก็มีวัน
เอ้ยเอ้ย
อะไรวะ
พรุ่งนี้เสมอ
เอ อ
พี่ตุลก็มาพี่ตุลก็มา
Yeah
มึงแค่วันเนี้ยมันไม่ใช่วันของเราปื้มวันของเรามันอาจจะเป็นวันอื่นก็ได้แค่วันเนี้ยมึงไอ้โชคมึงอาจจะร้ายไปหน่อยปื้ม
เออ เออเอาไอ้ตายเอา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 หมาหมาเอา
ได้อะไรมา
เอาเอา
โอ้โห
วันนี้อ่ะโอ้
เอาหมา
โอ้โห
มานี่โอ้โหหมา
บอกเลยครับ
โอ้โห
แม่งพาสวยเออฆ่าหมาแม่ง
เห็นป่ะ
อย่างซวยแต่ละคน
กูได้ดิวโดด้วยวะ กูได้ดิวโดด้วยวะ
ไอหมาเวน
เพิ่ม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 เอางี้ดีกว่าเพิ่มเพิ่ม
อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวกู spawn point ให้มึงดีกว่าป่ะ แบบ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
แบบ ไม่งั้นคนอื่นมันจะดีเกินไม่งั้นคนอื่นมันจะนั่นเกินไปเพิ่มนะ
อะไรวะ
มาเพิ่ม
ก็ได้อยู่
คนก็มันก็ไม่ได้โกงนะไม่จริงๆเราไม่ได้โกงไปเลยอ่ะ
เออใช่
เออมัน
ทำไมไม่
มันก็เหมือนกันน่ะ
ก็ไม่ได้โกงเอาจริงๆอ่ะเอาจริงมันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
ทำไม ทำไมไม่กินวะไม่กินจะได้ไม่ต้องตาย จะไม่ต้องกลับ
เออ
โอ้
อ้าว
ไปเพิ่มกูให้กูให้ตรงเนี้ยกูให้ตรงเนี้ยคือคนอื่นเขาไปกันไกลแล้วไงกูให้ตรงเนี้ยเพิ่มมึงไปเลย
ย เออ เออ
ไปเลยเพื่อนเป็นไง
เออ
หน้าหลังวะกูต้องเดินหน้าหรือ
เออ
เดินเดินหน้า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 เออไปไปไปปื้มไป
แม่ง
ไปปื้มไปปื้ม go go ปื้ม go
ไอเวรเอ
เจ้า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 โอ้ยชิบหาย
้ย
ไปปื้มโชคชะตามันไม่เกี่ยวปื้ม
ไอมวยแคว
ปื้มเปิด ปื้ม
เว้ยมึงก็มาดิครับ
โอ้ย
อ้าย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้บักคำเอ้ยมีมีลิแค่นี้เหรอครับน้องๆครับน้องก็มาดิครับ อุ้ยเฮียเฮียตัวเล็กไว้สัตว์
โอ้ยเจ็บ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 
โหอะไรวะเนี่ย
เพื่อน
ไอมอนฆ่าแมวให้กูที
อะไร
ข้าแมว
เหี้ยแมวเอ้ย
อันนี้สิไหนวะ
เออมึงมาสีนี้มาสีนี้มาสีนี้เลือกตัวสีนี้
โอ้ยไอหมาเวนมึงอยู่นิ่งๆเลยนะมึง
สวย
ไป
อยู่นิ่งๆ
ไอ้มอนมึงผ่าน
ปื้มไป
ไปเลยโอ้โห
แล้วเหรอมอน
จบแล้วพี่จบแล้ว
นาน ว่าเกมมันบั๊กว่ะ
พี่เฟรม ไอ้เฟรมรีบมาดิพี่
จะไปวะ
เอ้ยปื้มมึงอยากเก็บหมดดิ
ไม่รีบอ่ะไม่อยากรีบ
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คุณต่อไปปื้มคุณต่อไป
ออกมาได้
อะไรวะ
ปื้มคุณต่อปื้ม
อะไรวะ
กลั่นแกล้งเด็กปั้นกูไม่ได้ว่า
คุณต่อ
เอ้
มึงอะฮะ
ย
มันเป็นคนอย่างงี้
ไอ้เปิ้มอย่าขุดเปิ้มอย่าเหมือนกูยิ่งขุดยิ่งเยอะยิ่งขุดยิ่งเยอะ
ปื้มปื้มหลังปื้มปื้มหลัง
เฮ้ยพี่ โอ้ยอุ้ยเหี้ย
ไฮด้าเปิ้มใช่ป่ะเป็นไฮด้าป่ะ
โอ้โห
มันไม่ใช่พี่มัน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 ตัวไอ้ซอมบี้ใส่อ่านั่นไหม
ปื้มขุดให้หมดครับคุณปื้มครับขุดให้หมดคุณปื้ม
เจอเจอซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งหลักก่อน
เฮ้ยได้ของแล้วได้ข
เฮ้ย
โอ้โห
องว่ะ
ปื้มน้อยผู้น่าสงสาร
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาอยู่มาอยู่
เฮ้ยนี่ขอเป็นฟูนี่ขอเป็นฟู
โอ้โห
โอ้โห ปื้มปื้มปื้มแล้วปื้ม
โอ้โห แล้วมันต้องออกยังไง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ่า อ่ามันไม่มีทางออกปื้ม
เพื่อนกูออกไม่ได้
เฮ้ย
ที่พี่หากูมาที่พี่หากูมา
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
ไปไปไปปื้มไปไปไป
ลุยลุยลุยต่อไปเพื่อนอืม
เฮ้ยจ้า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ปื้มนำนำกูแล้วอ่ะ
ดูครับ ขออีก ห้ารอบ ถ้าเอ้ยขออีกสิบรอบไป
ไอ้ปื้มนำกูแล้วเหรอ
อยาก
ถ้ามันโดนว่าต้องมีคนแกล้งแล้วล่ะจริง
เฮ้ย
ใครเขาจะแกล้งมึงวะปื้ม
รอบ
ใครก็จะแกล้งปื้มกูถามแค่นี้ดีกว่าใครก็จะ
โคตรเลวเลยอะพวกเหี้ย
ดูนะ
ใครเขาจะแกล้งมึงวะปื้ม
รอบ
เออใครมันจะแกล้งปื้ม
รอบที่หนึ่ง
แกล้งไม่ลงหรอกเว้ยเด็กปั้นเลยนะเว้ย
เออ เออ พี่เฟรมเด็กปั้นพี่ชักจะมีปัญหาแล้วพี่กับเกมเนี้ย
เฮ้ยเอ๊ะ มัน
<laughs>
ใช่ป่ะมันใช่ป่ะเนี่ย
เด็กปั้นพี่ฉันไม่มีปัญหาแล้วอ่ะ
เออ
รอครับ
พี่เอ๋ย
คือแบบกะกะส่งท้ายที่
โอ้ โหดาบใหญ่เลยอุ้ย
พี่จะไล่ค่ายหมดแล้วแบบให้ปื้มชนะเลยนะเว้ยจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวนะต่อไปครับต่อไปครับ
อืม
นั่น
เฮ้ย
เปิดกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยบักหำเอ้ย
กูจะชนะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ม่อน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทชนะพี่โบ๊ทชนะแล้ว
เฮ้ยพี่โบ๊ทเร็วจังวะ
ใช่เหรอ
ลีลาจังวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่โบชนะเหรอโอ้โ
ไม่ใช่หรอพี่
ไม่
ห
ไม่กูกูทุบแล้วกูเดินเลยทุบแล้วกูไม่
อ้าว
เฮ้ย
เก็บของแล้วกูทุบกูทุบกูเดินเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ไอ้ปื้มปื้มมึงรีบๆไปดิปื้ม
พี่โบ๊ทเป็นคนดีเนี่ย
ไอ้ปื้มอยู่สีฟ้าใช่ไหมม่อน
ไอ้ปื้มสีฟ้าปื้มไปแล้วปื้มเอาให้จบ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ยโอ้โหเบลเลอร์
เฮ้ยคนสอง
โอ้โห แม่เจ้า
เอ้ย
ไปดูไอ้ปื้มก่อนแป๊บนึง
โอ้ยปื้มเอ
ดูจบดีกว่าดูจบดีกว่าไหม
้ยอนาถใจเหลือเกิน
ปื้มดีมาปื้มดีมาปื้มดีมาดีมา
โคตรจ้อยเลยปื้ม
เปิดต่อปื้มเปิดต่อเปิดต่อ
อุ้ยอุ้ย ใครตีกูวะ
กระต่ายกัดมึงไอ้สัตว์
โอ้
ตาย
<laughs>
ไปแล้ว
กัดไอ้ที่อย่างสวยโอ้โห
กระต่าย กระต่ายกัดโอ้จบแล้วโอ้ยโหดปื้มโอ้ย
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ย
พี่บอสพี่บอสพี่บอสเกมมาสามพี่บอสเกมมาสามอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ย
ไหนวะไอไอไอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไหนวะไอ้ปื้ม
ไอ้ยปื้มเปิดได้แล้ววะไอ้เบสกูเหลือศูนย์เลย
ของดีครับของดีครับชุดเกาะ
ไหนวะไอ้ปื้ม
เรื่องสีฟ้าเหรอ
ไอ้ปื้มอยู่ไหนวะ
ไอ้ปื้มสีฟ้าปื้มสีฟ้าปื้มสีฟ้าที่พี่พี่ที่เปียผมพี่ที่เปียผม
ของดีครับชุดเกาะ ดูนะดูนะ
โอ
โอ้โห
้
โอ้การเดียนเท่
โชคชะตากูว่ามันไม่เกี่ยวดิกูได้มา
โอ้โห
โอ้ย
เอ้าอะไรมึงเนี่ย
ปื้มดีเปียกูปื้มดีเปียกูปื้มเปิดแล้วปื้มเปิดแล้วปื้ม
เดี๋ยวเพื่อนอุ้ยอุ้ยชิบ
โอ้โห
เฮ้ยเปิ้มหนีเปิ้มหนี
หายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮียอุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้เออ
หนีเปิ้มหนีอ้าว
โอ้ เล่นกับเพื่อน
โอ้
อุ้ยดาบใหญ่เลย
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเพลงมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้มาแล้วเอ้าเอ้ามึงกระโดดลงไปทำไรอ่ะ
เอ้า
พี่เฟรมพี่เฟรมจบยังพี่เฟรม
มันโดดไม่ขึ้นวะ
ยังยังกำลัง
พี่เฟรมจบยังวะ
โอ้ย
กำลัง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 
ไอ้ปื้มดีพี่ว่าปื้มไปเลยปื้มต่อบล็อกไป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 ปื้มต่อบล็อกไป
เอ้ากระโดดไป
ต่อบล็อกไป
กระโดดก็ถึง
อืม
ต่อบล็อกดีกว่าปลอดภัยกว่าเว้ยเออไปปึ๊บ
นี่
เออ
ต่อ
โอ้
เอ้าเจ้ก็มาดิครับ
ขุดดิขุดออกดิ
ออกดิ
ขุดออกดิ
ไม่มีที่ขุดว่ะเดี๋ยวเราต้อง
โอ้โห
ตั้งหน่อยนะ ไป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 ต่อครับต่อครับ
เย
ครับผม
้
โอ้โห
ชอบ
เออ
ยิ้มหายแล้ว
โอ้ยปื้มไอ้เหี้ย
เออ
วันนี้ไม่ใช่ของมึง
เอ้าตัวเดิมเนี่ย
โอ้โห
ก็โดนล่างโดนล่างมึงล่างเออโดนล่างเออ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ถ้าเราเกมโหมดนี้ของเราจะหายปะ
มาแล้ว
ไม่หายไม่หายไม่หาย
โอเคโอเค
ปื้ม
อ้าว
ปึ๊บมึง
กูว่ามึงวิ่งข้างๆแล้วมึงก็แบบพุ่ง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 ไปดีกว่ามั้ง
เออ ว่าค่อยๆทุบดีกว่าปึ๊บว่าบางทีมันอาจจะโชคเอ้ยอันนี้โชคดีปื้มโชคดีโชคดีนี่ปื้มโชคดี
อ้าว
ไหน
กดกด
อย่ากดนะ
ปื้มอยู่ไหนวะ
สวิตช์กดสวิตช์กด
อย่ากด
กดเข้าไปข้างใน
สวิตช์เปิดปื้มกดสวิตช์กดสวิตช์ปื้มกดสวิตช์
อย่ากดระเบิด
อุ้ย
ยังยังยังโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
What the fuck
กูบอกแล้วอย่าโกรธ
ไม่มีชั้นใต้ดินด้วยนี่หว่า
โอ้โห
เอออันนี้อันนี้ของพี่ไอ้นี่ฉันได้เรื่องของพี่ เนี่ยแล้วยิ่งขุดมึงดูดิมึงขุดไปเรื่อยเลยยิ่งขุดเป็นไฮด้ายิ่งขุดยิ่งไฮด้ายิ่งขุดยิ่งไฮด้า
เบลเลอร์เลย
โอ้โห
โคตรเยอะ
มาเพิ่มมาเพิ่มเพิ่มต่อเพิ่มพลังเพิ่มต่อเปิดต่อเพิ่ม
เนี่ยขุดดูขุดดู ดูยิ่งขุดยิ่งไฮด้า
เฮ้ย มันยังเหลืออันนั้นอยู่เพื่อน
มึงดู มึงดูยิ่งขุดยิ่งไฮด้ามึงดู เฟรมมึงดูเฟรม
ไหน
ยิ่งขุดยิ่งไฮด้าไอ้สัตว์
ปื้มวิ่งปื้มวิ่งปื้มวิ่งปื้มไม่ต้องสนโลกวิ่งปื้มปื้มวิ่งดู
โอ้โห
เอาเอา
ไอ้ตรงตรงนี้อย่าเหยียบอย่าเหยียบเทจเพจอย่า
อะไรวะเนี่ย
ยิ่ง
เหยียบเทจเพจ
ยิ่งยิ่งขุดยิ่งไฮด้าเห็นปะ
เปิดปื้มเปิดต่อปื้ม
โอ้
เดี๋ยว
อ่า
โอ้โห
ว้ายกูไม่ไหวแล้ว
โชคชะตา
ไม
บอลบอลบอล่
คือว่ามันไป
หมากู
บอลมาดูไฮด้าบอล
ไหนพี่
ยิ่งขุดยิ่งไฮด้ายิ่งขุดยิ่งไฮด้า
เดี๋ยววะพี่บอสอ่ะ
อุ้ยมันมาแล้ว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 
ชิดตัวเบลเลอร์เลย
เอาเฮียพวกเฮียนี่ว่ะ
เออยิ่งขุดยิ่งไฮด้าเลย
โอ้โห มึงเจออะไรวะพี่
ยิ่งขุดไปมันก็ดูเลย
โอ้โห ชี้แม่งตลกมากเลย
ไม่เอาง่าย
เฮ้ยพี่
ไม่มีสิ้นสุดอ่ะ
มันจะถึงเส้นชัยแล้ว
พี่ไปดูไอ้ปื้มต่อเร็วไอ้ปื้มไปถึงเส้นชัยแล้วพี่
ไอ้เปิ้ลตั้งใจฝั่งไหนวะเนี่ยไอ้ผาย
ใช่เหรอ
โอ้ดูไอ้ปื้มจะออก
โอ้โหแต่ละอย่าง
โอ้ยขี่ม้าลบว่ะ
ปื้มไปแล้วปื้มไปแล้วปื้มไปแล้ว
ไปครับ
เปิ้มจะถึงแล้วเปิ้มอีกนิดนึง
ปะดำบัมปะดำปื้ม
อีกนิดนึงเอ้ยว่ะเด็กปั้นกูแม่ง
บัมเป้ อุ้ย
แมงมุม
มาว่ะ
โอ้มึงก็เอาโพดแบบนี้
เด็กปั้นกูแม่งมาว่ะ
สู้สู้เพิ่มสู้สู้
มึงไปข้าวทำไม
โอ้
โอ้โ
โอ้ยปื้มวิ่ง
โห
ห
ปื้มวิ่งปื้มวิ่ง
โอ้โห
โอ้โห
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
สองตัวโอ้โห
วิ่งเร็วสามตัว
แล้วมึงดูดาบดิโคตรใหญ่เลย
ดี
ไอ้เหี้ย
ทำไมดาบ
ครับ
กะจะเอา
มันใหญ่จังวะ
ดีครับ
มาฆ่า
ดาบเบลเลอร์เลย
ฆ่าล้างบางเลยไหมเนี่ย
โอ้
โอ้โห โอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้
ยมันคือไงเด้
โห
โอ้โห
โอ้คือไม่เอาหาย
โอ้ ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ตายตาย
อะไรวะ
ติดบล็อกติดบล็อก
ตาย
เอ้า
แตก
เอ้ยเอ้ยกดกดให้เพิ่มนี่กดให้
ยังยังยัง
วิ่งต่อวิ่งวิ่งต่อปื้มวิ่งกดกดปื้มกดกดกดปื้ม
เพิ่ม
โอ้ยกูไม่ใช่เอาหายโอ้ย เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอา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 กูให้เต็มที่เลยกูว่าแล้ว
โอ้โหหาย โอ้โห
หาย
ไอ้ก้อนพวกสุดท้าย
โอ้โหตูม
โอ้โหสุดท้ายยังตาย
เอากูเอาไป
ทีวีมาปื้มทีวีมาปื้มทีวีมาทีวี
เอาให้เต็มที่เลย
โอ้ไม่ได้เลยเพิ่มเอ้ย
มาทีวีมา ปื้มวิ่งไปวิ่งไปปื้มจบแล้วปื้มจบแล้วจบแล้วปื้มวิ่งไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทำไมมันเละจังวะเนี่ย
ไก่เปิ้ลแม่งเละยิ่งผายเลย
เอ้ยเพิ่มถึงจุดจบแล้วเว้ย
เฮ้ยเอฟเฟกต์หน่อย เฮ้ยขอขอเสียงเอฟเฟกต์หน่อยทะดำทำทะดำทำทะดำ
เฮ้ย โอ้โห
ดำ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 
ทะดำ
ตื้อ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 
ทะดำ ทะ
มา
ตื้อ
ดำทำ
เร็วเร็ว
ตื้อ
ทะดำทำทะดำทำทำ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เย้ เย้ข้างข่าวบินเลยเย
เพลงไอ้แดงเปิดเพลงนารูโตะเปิดเพลงนารูโตะแดงเปิดเพลงนารู้โตะ
เฮ้ยอู้แม่งโอ้โห
เย้
โอ้โหกว่าจะชนะได้
มันจริง
โอ้ยปื้มทำไมคุณรู้ขอข่าวความรู้สึกหน่อยครับตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ให้ตายเหอะ
กูว่ากูโดนแกล้งว่ะ
ใครจะแกล้งมึงปื้ม
ทำไมวะมันทำไมมึงคิดอย่าง
กูเชื่อเลยว่ากูเป็นเด็กปั้นแล้วเขาไม่ช่วยกูมึงคิดดูมึงคิดดู
กูช่วยนะเว้ยกูช่วยเต็มที่เลยนะเว้ยโอ้โหเป็นกำลัง
เออ
ทำไมมึงถึงคิดแบบนั้น
ใจให้เลยนะเว้ย
ค้อนใหญ่พี่
โอ๊ย
คอน
โบ๊ท
โอ๊ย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 
เบลเลอร์เลยโอ้โห
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อะไรมึงวะน่ะ
ค้อนยังใหญ่เลยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะขอแมงโคเท่เลย
ทำเลยนะ ที พี เอส อ นะมา ที พีเอส
โอเค
อ สิบสองมิสเตอร์มาร์คคิงเนอร์นะครับผมครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันนะ
มึงจะให้กูเอาอะไรสู้กูถามมึงดิ
อะไรอีกวะ
เอาก็มีของแค่นั้นก็เอาแค่นั้นแหละ
ไปเรียบร้อยพร้อมนะครับพร้อมพร้อมสู้นะครับผม
ยัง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 เพิ่งยังเพิ่ง
ผมสู้ยังเพื่อนพร้อมสู้ยัง
โอเค
ปักปึ๊บ
เมื่อไหร่ก็ได้
ของมาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้เอาไว้ทำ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 อะไรบอกมัน
อะไรนะ อ๋อเป็นเต็นเต็นท์นอนไงสัตว์เป็นนอนไงเหี้ย
แล้วหนึ่งวันหนึ่ง
หายแล้ว
โอ้โหเอ้ยอย่าเปิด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  lucky block อย่าเปิด lucky block
เอา
พร้อมไหมครับพร้อม
พอแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไหมครับผม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไอ้ไอ้บอส มาสามสองหนึ่งเริ่ม
ไอ้เจ้ากูโดนกอดสะท้อน
เฮ้ยบือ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 
อ้าวเฮียตกอ้าวตกก็แพ้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยกูตก
อ้าวตกก็แพ้เลยพี่
ตกแพ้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 ดิพี่ตกแพ้ดิ
เอ้ยไม่บอกไม่ตายอะครับไม่ตายอะครับตกไม่ตายอะครับ
ตกแพ้ครับตกแพ้ครับตกแพ้ครับ
ไม่บอกทำไมไม่บอกกดตั้งแต่แรกครับว่าตกแพ้ครับ
เออ
เออ
ตกแพ้ครับตกแพ้ครับ
เออ
เออ
ตกแพ้ครับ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 อ้า
มามา มามา
โอ้ยโอ้ย
มาเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรมันเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่แล้ว
อ่า
เออเนี่ย
มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่
กลางวงล้อม
แพ้
แล้ว
กลางวงล้อม
แพ้เอาเอาเอา
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมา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 ดิครับมามาอะไรเล่าอะไรเล่า
อ๋อเนี่ย เฮ้ยพี่บอสพี่บอสพี่บอสผมอยากเห็น
อะไร อะไร
ดาบเบล
ผม
อะไร
เลอร์เลย
อยากเห็นศึกนี้ว่ะพี่
อะไร อะไรอะไรอะไร จะทุบจะทุบแล้วจะล่วงเนี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูตีเขาไม่ได้วะ
อะไรนะ โอ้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 
โอ้โ
ตีตี
โอ้
ห
โอ้โหแตก
ตายไป
ตกตกแพ้ครับตกแพ้ครับ
อ้
ตกแพ้ครับ
ตกแพ้ครับ
า
ตกแพ้ครับตก
ควาย
ตกแพ้ครับ
แพ้ครับ
โอ้
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
อะไรวะเนี่ยแล้วสรุปใครชนะเนี่ย
ไอ้ทามมึงชนะมึงชนะเพื่อนมึงชนะ
อ้าวกูชนะเหรอเย
เฮ้ย
เออ้
โอ้โหดีใจเหลือเกิน
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคนที่ได้ที่หนึ่งคือผมนะครับคนที่ชนะการ พี วี พี คือไทม์นะครับผม
โอ้โ
เย
โอเคครับ
้
ห
พี่บอส
แล้วนี่บ้านสลามใคร
คือ
พี่
วะเนี่ย
นะ
บอสไอ้เฟรม
คือยังไม่ตีใครเลยตกตายก่อน
พี่บอสพี่เฟรม
นะ
ว่าไงครับ
ไอพี่เอาเป็นทีพีทุกคนบ้านสลามก่อนทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วนะครับผม ที่ต้องเฉลยความเป็นจริงกันแล้วนะฮะ
ใช่
ไอ้เหี้ยยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
ปื้มจ๋า
ว่าไงเพื่อน
ปื้มปื้มรู้ตัวแล้วปื้มหลุด
เอาเอา
อ๋อเฮ้ย
ไอสัตว์กูไปแล้วไม่ไม่ไม่ละไอ้เหี้ย
มันต้องอย่างนี้นี่เอง
ปื้มปื้ม
ว่าแล้ว
กดปุ่มกดปุ่ม
รู้ตัวแล้วปื้มโดนแกล้งอะ ปื้มโดนลบรอยทุกอันเลยปื้มรู้
โอ้โห
มึงแกล้งกูเหรอกูไม่ไม่ กูทีแรกเล่นห้าวกันกูก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่ากูเริ่มไปกูก็เริ่ม สงสัยแล้ว
ใครทำมึงก็เปิ้มแม่งเลวมากเลยนะเปิ้ม
เออไอ้ชั่วไอ้
ใคร
เออ
เลว
ไม่คิดว่าพี่แม่งเร็วอ่ะ
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เออเลวมากเลยทำแบบกับกับปื้มได้ยังไงเนี่ยฮะ
เปิ้มเด็กปั้นพี่เลยนะเว้ยเปิ้มพี่ไม่ทำกับเปิ้มหรอกนะเว้ย
โอ้เด็กปั้นพี่แม่งไม่ช่วยเด็กปั้นเลยใช่
ไม่ไม่
ทำแบบนี้กับปื้มได้ยังไงทำได้ลงคอ
เนี่ย
ปัญหาคือปัญหาคือเว้ยแรกๆพี่จะโดนด้วยเพิ่ม
อ่า
ถ้ามึงไม่มา
<laughs> ไม่ไม่อีกคนนึงจะโดนด้วย
เออแล้วถ้ามึงถ้ามึงไม่มากูไปลากเกมมาโกอะไรเหี้ย
กูน่าจะกินข้าวและดูหนังอย่างสบายใจ
ดูอย่างสบายใจ
มึงมึงก็โชคดีนะมึงไปอยู่พวกกูแต่มึงโชคดีขนาดไหนคิดว่า
เอ อสุดๆอ่ะนะ
เออเพิ่ม
มันเป็นคนที่สำคัญคนหนึ่งเลยด้วย
ใช่
เออใครใครก็รักมึงเพิ่มเห็นไหมเนี่ย ทุกคนต่าง
โอ้ซาบซึ้งเลยแม่
มีเนี่ยถามพี่โบ๊ทดิใครใครใคร
ไม่ต้องมารักกู ไปฟักอยู่
<laughs> มันจะมารัก
Hey this guy girl motherfucker
ไม่ กูรู้สึกว่าแปลกๆแล้วว่าเอ้ยไอ้ปื้มไม่มาเหลือคนเดียวแล้วกูงงไอ้สัตว์เอ้ยเหลือคนเดียวก็น่าจะเป็นกูหรือเปล่าวะ
เหลือคนเดียว
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะผมฝากกดไลค์
เออ
subscribe ด้วยนะถ้าเกิดพวกคุณชอบคลิปนี้อยากให้แกล้งอะไรเพิ่มมีคอมเมนต์ไว้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวให้คอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านเองนะครับผม
โอ้
แกง
เออ
โอ้คลิปหน้าใส่ปื้มเป็น
หน้า
อยากให้
คนรู้ทันแล้วมั้งเนี่ย
เพื่อบอกว่าไม่อยู่แล้วไม่หาเลย
อยาก เอางี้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 น้องๆอยากให้แกล้งใครแบบไหนเว้ยบอกมาเดี๋ยวกูไปหาคนมาแกล้งให้ คนกูมีเยอะ
เก็บมากด
ว้าว
เออเออเออ
เก็บมากดเป้าหมายข้างหน้า
เดี๋ยวมากดเป้าหมายข้างหน้า
บ้านสลามต้องพัง
บ้านสลาม
เป้าหมายข้างหน้าคือเกมเมอร์กด
มึงเจอกูแน่
มึงพร้อมกันหรือยัง
นี่เหรอบ้านสลาม
พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
บ้านสลามเหรอบ้านสลามบ้านส
ไอ้พวก
สำหรับวันนี้ก็
ลามเหรอ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับไปแล้วไป
บ๊ายบายครับ